โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเซลล์ที่ยังไม่ได้ผ่านการทำให้เซลล์แตกกันนะคะ นี่เป็นสไลด์ที่อาจารย์เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องจุลทรรศน์เดี๋ยวเราดูภาพจากด้านบนตรงนี้ได้นะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะดูตรงนั้นอาจารย์ทบทวนเรื่องกล้องจุลทรรศน์กันนิดนึงนะคะ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเวลาที่เราใช้เราต้องเริ่มที่ เลนส์วัตถุ นะคะที่น้อยที่สุดก่อนจำได้ไหมคะ แล้วการปรับเนี้ยอย่าลืมว่าเราต้องปรับฐานเขา เราต้องปรับฐานขึ้นมาให้สูงสุดก่อน แล้วก็ปรับลงอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่ปรับขึ้น โอเคไหมคะ ปรับลงแล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่ถึงโฟกัสนะคะ พอใกล้ถึงที่เราคิดว่าน่าจะใช่ plan plan ของเราแล้วนะคะ เปลี่ยนจาก ปุ่มปรับหยาบไปเป็นปุ่มปรับละเอียดนะคะ เพื่อที่จะให้ ให้อยู่โฟกัส นะเพื่อเพื่อที่จะให้อยู่โฟกัส นะถ้าสมมุติเรามองแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันใช่โฟกัสของเราหรือเปล่านะคะ เทคนิคที่อาจารย์มีง่ายๆก็คือว่าไปที่ขอบค่ะ เลื่อนตรงนี้ไปที่ขอบของสไลด์เห็นไหมคะขอบของสไลด์อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็คือปรับให้มันชัด แล้วอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าขวามือ นะคะเป็นยังไงเป็น เป็นเป็นยีสต์ของเรา นะคะ แล้วก็ค่อยปรับของเขาเขาให้มาอยู่ใน บริเวณของสไลด์นะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ object object piece เนี้ยอยู่ที่สี่เท่านะคะ อยู่ตรงนี้เราจะไม่ปรับ ไอ ตัวปรับหยาบอีกแล้วนะคะ หลังจากนี้ถ้าจะปรับให้ชัดเราปรับละเอียดอย่างเดียว และเราจะไม่ปรับขึ้นปรับลงอีกแล้วนะคะ งั้นจากสี่เราก็เปลี่ยนมาเป็นที่อันนี้น่าจะเป็นที่สิบ นะคะ จะเห็นว่ามันก็คือจะใกล้ขึ้น นะเราก็ปรับใช้ใช้แบบละเอียดอย่างเดียวนะคะ อย่าปรับหยาบนะคะ ก็ ก็เห็นเราก็จะเห็นนะคะว่ายีสต์เราเป็นกลมๆเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีเศษๆนิดหน่อยมีมีแตกแล้วบางส่วนนะคะ นิดหน่อยไม่เยอะนะคะโอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรับให้ มากขึ้นแป๊บนะคะ อ่าอันนี้ก็ ก็ใกล้ขึ้น นะคะ ก็จะ ก็จะเห็นยีสต์ชัดขึ้น นะคะที่อาจารย์เลือกใช้ยีสต์เพราะยีสต์มันเป็นเซลล์ใหญ่นะคะเห็นเห็นไหมคะว่า เป็น กลมๆนะคะเป็นเป็นตัวกลมๆ ตัวนี้จะเป็นตัวกลมๆนะคะบางอันก็อาจจะมีกำลัง budding บ้างอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นลักษณะของยีสต์ที่ ที่ยังไม่ ที่ที่เรายังไม่ผ่านการทำให้เซลล์แตกนะคะ ดูบริเวณอื่นนะคะ ก็จะเป็น นะคะลักษณะกลมๆชัดๆแบบนี้ นะคะ ที่ตอนที่เราจะเอาสไลด์ออกนะคะอย่าลืมตอนที่เราจะเอาสไลด์ออกเนี้ย safe ที่สุดก็คือหมุน นะคะหมุนเนื่องจากว่าฐานเราไม่เปลี่ยนเลยเนาะหมุนออกมาให้เป็น อันที่สั้นที่สุดนะคะ objective lens ที่สั้นที่สุดแล้วก็เอาออกจะได้ safe นะคะ safe lens ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรพอดีอาจารย์ไม่ได้ใช้ oil เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้เอาตัว ขยายสูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาจำเป็นที่จะต้องใช้ object object lens ที่เป็นร้อยเท่านักศึกษาต้องใช้ oil อันนั้นก็คืออย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ